ครับพี่น้อง ถึงฝนตกกับปานนันเด้อครับเด้อ โอ้เก็บเห็ดเพาะกระมวลครับ ฝนกระตกโอ้ฝน เก็บเอาเก็บเอาเลยครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกปลานาอาสุภุสุคน สวัสดี เอฟ ซี ไกลๆทั้งอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อครับ ผู้เพิ่นให้ความติดตามอนุเคราะห์บ่าวจอย ครับมาพอกันกับบ่าวจอยในเช้าวันที่ สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้บ่าวจอย ก็สิพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะครับบ่าวจอยสิพาขึ้นภูบกครับผมภูบกบ้านหนองแปนนะครับตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี อ่าก็มาลุ้นมาชมกันครับว่าบ่าวจอย สิได้สิมานเห็ดบ่ สิได้เห็ดหยังก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับไปเลยครับ อุ้ยครับผม ไปเดินไปเดินเลยครับ นี่ครับ โอ้พี่น้องบ่าวจอยหมานแล้วครับมื้อนี้ อลังการคือเก่าครับพี่น้อง ทัวร์ออกทัวร์เลยครับนี่ ไปเก็บกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วครับ บ่าวจอยมาเมื่อเช้านี่ก็ฝนตกนะครับเนาะ เสียงก็อยากเปลี่ยนเนี่ยเด้อครับเพราะว่า ตากฝนบ่าวจอยก็เป็นหวัด อาการกับบ่ทันดีปานใดฮะก็แค่นี้ครับ แต่ว่าคิดฮอดพี่ฮอดน้องก็เลย อยู่บ่ได้ครับ ขึ้นมาหาเห็ดตามคลิปพอได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้พี่น้องครับ เก็บเอาเก็บเอาเลยครับพี่น้อง บ่ต้องควัดยากเลยครับ ฝนตกแล้วเพิ่นโพเนาะครับพี่น้องผมก็ฝนก็เลยลิ้นมาแล้วครับ โอ้บ่าวจอยตื่นๆหลายก็บ่ผิดบ่ถูกเนาะครับ ก็ได้ครับผม นี่ครับ เพิ่นจะเป็นใหญ่แน่นี่เด้อครับเห็ดฝอฝ่าย ใหญ่เพิ่นขาวๆครับผม ครับพี่น้องนี่ครับ ขาวๆนี่ครับ จุ่มเวิ้งนี่แม่นเบิดเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับขาวๆนี่ครับ นี่ครับ แม่นเลยครับเบื้องนี่ครับ เก็บกันเลยครับพี่น้อง เสียงบ่าวจ้อยก็ บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเนาะ เป็นหวัดให้ก็เศร้าครับผม โอ้พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นอยู่จุ่มกันเลยครับผม เก็บกันเลยครับ เอาพี่น้องเก็บกันเลยครับ โอ้มีแต่จุ่มใหญ่ๆเนาะครับเนาะ เห็นเลยครับ โอ้เสียงฝนก็สิมาเพราะฝนเนาะครับเนาะ เออมาเลยครับ ครับพี่น้อง ถึงฝนตกกับปานนั้นเด้อครับเด้อ โอ้เก็บเห็ดเพาะกระมวลครับ ฝนกระตกเพราะฝน เก็บเอาเก็บเอาเลยครับพี่น้อง พี่น้องครับเก็บกันเลยครับโอ้ย งามเลยครับพี่น้อง ฝนกระตกพ่อฝนเลยครับนี่ ช็อต หลายช็อตเลยครับบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวค่อยให้พี่ให้น้องมา เบิ่งกันเนาะครับว่า สิห่มนี่สิได้น้อยได้หลายส่ำใด โอ้ครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับ อือหือครับ งามเลยครับผม ครับพี่น้องนี่ห่มเดียวครับผม เดี๋ยวมีอีกครับผม สิพาไปรอเบิ่งอีกครับ งามเลยครับพี่น้อง ฝนตกบ่าวจอยก็เริ่มเสียงเปลี่ยนกูเก่าแล้วครับ เสียงฝ่ากับพ่อฝ่าครับฝนกับพ่อฝนครับ บ่าวจอยก็ยังลุยครับสู่ต่อครับ ออกหลายอยู่ครับเป็นเดือนอยู่ครับพี่น้อง ออกทั่วเลยครับแถวนี้ สวยๆเลยครับ เก็บแบบสบายใจชิวเลยครับ ดอกงามเลยครับพี่น้อง โอ้อยู่นี่เป็นแผ่นเลยครับ สามดอก กินแกงเห็ดเผาะนำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ยงามเลยครับ โอ้ตัวนี้ก็แมนครับบักใหญ่หนึ่งนึกว่าบ่แมนครับผม เสียงไก่ปลากับขันพ่อไก่เด้อครับ โอ้เสียงไก่ป่ากับขันพ่อไก่ครับ โอ้ ที่นี่ก่อหญ้าครับเพิ่นบ่ออก อืดครับพี่น้องในมายังครับนี่ครับ นี่ครับขาวๆเลยครับ ในมายังครับพี่น้องนี่ แม่นมาหมดเลยครับนี่ โอ้แม่นมาหมดเลยครับพี่น้อง โอ้เดินนี่หลายครับ หลายครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ครับพี่น้อง โอ้ แม่นหมดเลยครับนี่ โอ้หลายครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับพี่น้อง เก็บเลยครับ โอ้มาแล้วครับนี่ มาก็มาพอพอดีครับ โอ้ครับพี่น้องเดินนี่ อลังการครับผม โอ้ตัวนี้หมกใหญ่เลยครับ จุ่มนี่หลายหน่วยแห้งครับ เป็นสิบเลยครับ จุ่มนี่ เต็มกำเลยครับผม โอ้ตัวนี้เป็นเกิดอยู่น้ำหมูขี้หินนะครับ กลมกลืนกันขนาด กับขี้หินครับ โอ้ฟ้าเข้าห้องฟ้าฟ้าเด้อครับ ฝนตกแล้ว เก็บกันเลยครับ โอ้ออกหลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้ใหญ่เพิ่นนี่แม่นเบิดเลยเด้อครับนี่ ครับ ครับเก็บผู้เดียวอย่างม่วนเลยครับ ครับพี่น้องอู้ยดอกอิหยังเป็นขาวๆอยู่นี่ <laughs> วัด เต็มเลยครับพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง อ่อนครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้มีแต่หน่วยใหญ่ครับ ป้าเป็นหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง มีแต่บิ๊กบิ๊กเลย ครับอลังการเห็ดเผาะใหญ่ครับ ครับ โอ้ยบักใหญ่เลยครับพี่น้อง อันนี้ผมว่ามันขี้หินครับก้อนบักใหญ่นะครับเห็ดเผาะเด้อครับนี่ นี่ก็แม่นครับ โอ้ย โอ้ งามครับงาม แต่งามด้วยครับเด้อ ครับพี่น้อง เกือบแยกบ่ออกครับว่าอันไหนเป็นหินอันไหนเป็นเห็ดบอครับ นี่ครับ อ่อนๆครับพี่น้อง กลมกลืนกันเลยครับครับขี้หิน ครับพี่น้องนี่คือใบออบแอบเด้อครับนี่ สมออบแอบ ใส่แกงเห็ดครับพี่น้อง แซ่บครับสมไปด้วยครับผม นี่ มื้อแรกนี่แหละครับเมนู บ่าวจอยก็สิเอาไป ใส่แกงเห็ดเผาะแซ่บๆครับมื้อแลง ครับก็มาเบิ่งกันเลยครับผลงานของมันนี่ครับผม นี่ครับผม เกือบเครื่องตายไงครับผม โอ้ถือว่าโชคประมาณนี้ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝาก พี่ฝากน้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้บ่าวจอยในเด้อครับ ให้บ่าวจอยได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องติดตามรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจอยก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ ครับบ่าวจอยก็เก็บภาพบรรยากาศที่สวย มาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ